สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ คุณครูส่งใบงานคณิตศาสตร์นะคะ ไปทางไลน์แล้วนักเรียนทำกันได้ไหมเอ่ย บางคนอาจจะบอกว่าคุณครูคะหนูทำเสร็จแล้วค่ะ และอาจจะมีหลายคนเช่นกัน อาจจะยังงงอยู่ เพราะฉะนั้นเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะลูก เราไปดูตัวอย่างนะคะลูกไปดูคำสั่งก่อน จงแสดงผลบวกจำนวนที่กำหนดให้ตัวอย่าง จนหาผลบวก 4 กลุ่มของ 5 นักเรียนอาจจะงงความหมายประโยคนี้ค่ะ 4 กลุ่มของ 5 เรามาดูความหมาย ถ้าเราแปลความหมายได้ คณิตศาสตร์นะคะเรื่องของการจัดกลุ่มนะคะ ที่เดี๋ยวนักเรียนจะต้องไปเรียนเรื่องการคูณ คือมีความสัมพันธ์กัน เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องการคูณแล้ว นักเรียนจะบอกว่าโอ้ยง่ายมากเลยค่ะครู หนูชอบคณิตมากเลย อ่ะ เราไปดูก่อน 4 กลุ่ม คำว่ากลุ่มคืออะไร คำว่ากลุ่มก็คือเด็กๆสังเกตนะคะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ คุณครูกำหนดให้เป็นกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 4 นะคะ 4 รูปนี้มาจาก 4 กลุ่มของ 5 ก็คือจำนวน 5 นะคะ จะอยู่ในแต่ละกลุ่มนั่นเอง เห็นไหมลูก กลุ่มแรกมีจำนวน 5 กลุ่มที่ 2 5 กลุ่มที่ 3 5 กลุ่มที่ 4 5 4 กลุ่มของ 5 หมายความว่าดังนี้ค่ะ 5 บวก 5 ได้ 10 บวกอีก 5 ได้ 15 บวกอีก 5 ได้ 20 ดังนั้น 4 กลุ่มของ 5 จึงมีค่า 20 นั่นเองนะคะนักเรียนไปดูข้อที่ 2 ข้อที่ 1 กันนะลูก เพื่อความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น ข้อที่ 1 นะลูก 2 กลุ่มของ 100 2 กลุ่มของ 100 เพราะฉะนั้นเห็นไหมลูก 2 กลุ่มเราต้องจัดกลุ่มให้ได้ 2 กลุ่ม ในแต่ละกลุ่มมีจำนวนเท่าไหร่คะลูก ใครตอบคุณครูได้ ในแต่ละกลุ่มมีจำนวน 100 ใช่ไหมคะลูก กลุ่มที่ 2 ต้องมีเท่าไหร่อีกนะ กลุ่มที่ 2 ก็จะต้องมีจำนวนเท่าไหร่นะคะลูก อีก 100 ใช่ไหมคะ เนาะเพราะฉะนั้น 2 กลุ่มของ 100 ได้เท่าไหร่เอ่ย ตอบคุณครูได้ไหม ได้ 200 ใช่ไหมคะลูก เรามาดูสื่อเพิ่มเติมเนาะตามคุณครูมาเลย วันนี้นะคะ คุณครูมีถ้วยทั้งหมด กี่ใบไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคุณครูตั้งโจทย์ให้ก่อนนะคะ โจทย์ของคุณครูวันนี้ก็คือ 3 กลุ่มของ 7 3 กลุ่มของ 7 เพราะฉะนั้นคุณครูต้องจัดกลุ่มให้ได้กี่กลุ่มคะลูก 3 กลุ่มใช่ไหม เรามานับกันเลย กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 เอ๊ะ 3 กลุ่มของ 7 ในแต่ละกลุ่มต้องมีตัวนับเท่าไหร่นะคะลูก 7 ใช่ไหม เรามานับพร้อมๆกัน 2 นับทีละ 2 ลูก 4 6 และอีก 1 กลายเป็น 7 เนาะต่อไปนะคะ 2 4 6 เพิ่มอีก 1 เป็น 7 ประมาณนะลูก 2 4 6 และ 7 เห็นไหมคะลูก 3 กลุ่มของ 7 3 กลุ่มของ 7 จะได้เท่าไหร่คำตอบหาได้โดยแต่ละกลุ่มมี 7 จำนวนนับ 7 กลุ่มที่ 2 มีจำนวนนับ 7 กลุ่มที่ 3 มีจำนวนนับ 7 ก็คือ 7 บวก 7 เห็นไหมลูก 7 กลุ่มที่ 1 บวก 7 กลุ่มที่ 2 ได้ 14 และบวก 7 กลุ่มที่ 3 ได้ 21 ดังนั้น 3 กลุ่มของ 7 คือ 21 นั่นเองแอนไปดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะลูกเพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้น ตัวอย่างนี้คุณครูบอกว่านะคะ2กลุ่มของ 5 2 กลุ่มของ 5 หมายความว่าอย่างนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 เห็นไหมลูกได้ 2 กลุ่มและ แต่ละกลุ่มต้องมีจำนวนนับเท่าไหร่นะ 5 ใช่ไหมคะลูก 1 2 3 4 5 กลุ่มที่ 2 นับพร้อมกันลูก 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นเด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ 2 กลุ่มของ 5 คือ หายังไงดีนะ เรานำมาบวกกันใช่ไหม 5 บวก 5 ได้ 10 เพราะฉะนั้น 2 กลุ่มของ 5 ได้ 10 นะคะวันนี้นะคะนักเรียนมาฝึกคิดฝึกทักษะกันนะคะ การคิดวิเคราะห์และการจัดกลุ่มนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดส่งครูนักเรียนทำได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะลูกให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ ถ้าสงสัยหรือทำไม่ได้ให้ไลน์มานะคะ หรือจะให้สอนไลน์เป็นไลน์บุคคล ให้แอดคุณครูมาเลยค่ะ หรือนักเรียนไม่เข้าใจไม่สามารถนะคะเรียนทางออนไลน์ได้ แต่ขอให้นักเรียนตามงานนิดนึง คุณครูจะเก็บงานไว้นะคะ ในอัลบั้มนะคะ ในกลุ่มใหญ่ให้นักเรียนไปตามนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ ถูกผิดไม่เป็นไร คุณครูจะได้ประเมินว่านักเรียนมีความรู้กันแค่ไหน ณ วันที่เราเปิดเรียนหรือมาเรียนนะคะ ที่โรงเรียนได้คุณครูจะได้วิเคราะห์ได้ว่านะคะ นักเรียนคนใดที่จะต้องซ่อมเสริม นักเรียนคนใดที่ผ่านแล้ว และนักเรียนคนไหนที่คุณครูต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ แต่คุณครูขอให้นักเรียนทุกคนทำงานส่งคุณครู เพราะงานคุณครูไม่ใช่มีแค่แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดนักเรียนจะไม่เข้าใจ แต่นักเรียนต้องฝึกทักษะนะคะ ในการบวกเลขนะคะ คณิตคิดเร็วหรือทักษะต่างๆในสมุดและจะได้นะคะ ฝึกการเขียนสมุดนะคะ และการทำงานให้เรียบร้อยด้วยค่ะ เมื่อเราเรียนโจทย์ปัญหาเราจะได้เรียนได้นะคะนักเรียนสงสัยหรือต้องการให้คุณครูสอนเพิ่มเติม ก็ไลน์มาหรือแจ้งคุณครูได้นะคะ สวัสดีค่ะ